ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ ก็สวัสดี ท่านที่เข้ามาชม เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาชม พืชสมุนไพร อีกชนิดหนึ่ง นะครับ ถ้าท่านที่ศึกษาในเรื่องของสมุนไพร เมื่อเห็นดอกขึ้น ก็คงจะรู้นะครับ อันนี้ถือว่าเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นวิทยาทานเนาะ สำหรับท่านที่ยังไม่รู้หรือท่านที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรต้องขอบคุณมากนะครับ ที่ ถือว่าท่านก็มีความรู้ตรงนี้สำหรับผมก็ พอจะมีความรู้เล็กๆน้อยๆก็เลย นำมาเสนอให้ท่านได้ชมกัน นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาชมแล้วกดติดตามกดกระดิ่ง ในการรับการแจ้งเตือนเนาะ หรือกดถูกใจ หรือมีอะไรพูดคุยกันก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับพืชสมุนไพรชนิดนี้ นะ จะเรียกได้อยู่สองชื่อนะครับ ถ้าทางอีสานทางลาวเขาจะเรียกว่าต้นอือทือ นะครับ หรือในภาษาไทยก็จะเรียกเป็นต้นกระทือ กระทือป่า อันนี้ให้ท่านได้ชม นี่ดอกกำลังขึ้นนะครับ ปลูกไว้ก็ประมาณปีหนึ่งแล้ว นะครับ ดอกนี้จะขึ้นจากใต้ดิน นะครับ จะผุดขึ้นจากใต้ดิน อันนี้คือกำลังขึ้นนะครับ ตรงนี้ดินจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ส่วนมากในพื้นที่ที่เพาะปลูกแล้วจะได้ผลดี นะครับ จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ชายป่า ชายคลองหรืออยู่ริมน้ำนะครับ ในพื้นที่ประมาณนั้นนะครับ จะได้ปลูกแล้วจะแตกแขนงได้ดีและขึ้นได้ดีดินตรงนี้ก็คือจะเป็นดิน ที่ ผสมดินเหนียว เพราะฉะนั้นการที่จะเจริญเติบโตก็จะไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร บางท่านอาจจะเคยเห็นนะครับที่ดอก คือจะมีก้านขึ้นมายาวๆ นะครับ แต่อันนี้คือเพิ่งจะขึ้นนะครับเพิ่งขึ้นพ้นดิน เนาะผมเห็นก็เลย มาถ่ายทำเพื่อนำเสนอ หรือแบ่งปันให้ท่านได้ชม นะครับ อันนี้ท่านได้ชมดอกกันก่อน นะครับ ลำต้นก็จะออก แดงๆนะครับ ออกส้มๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูลำต้นแล้วก็ดูใบกันนะครับ ดูลำต้นแล้วก็ดูใบเนาะ ประมาณนี้นะครับ ใบจะมีรูปร่างลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้ท่านได้ชมกัน ใบก็จะไหวติงเพราะว่าตรงนี้ลมจะดีนะครับ ปลูกไว้ข้างกำแพงบ้าน ครับ ถือว่าเรามาแบ่งปันกันชมเนาะ เป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่ง นะครับ คนโบราณก็จะพึ่งพายาสมุนไพร นะครับ เพื่อที่จะ รักษาโรคหรือ แก้ในอาการ บางอาการเนาะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่เป็น เจ้าตำรับตำรา นะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยไว้ด้วย ซึ่งผมเองก็เป็นแค่คนปลูกและคนศึกษาทางด้านนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะพูดอะไรมากก็ไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวจะโดน ติติงเอานะครับ แต่ว่ากระทือสมุนไพรชนิดนี้ สามารถนำไป รักษา หรือไปกินหรือไปใช้ในการบรรเทาอาการ ได้หลายอย่าง ท่านใดที่อยากได้ความรู้เพิ่มเติมเข้าไปดูใน Google ได้นะครับ เพราะว่าผมพูด ออกสื่อตรงนี้มากไม่ได้ เพราะว่าไม่มีใบประกอบ กิจการหรือไม่มีใบรับรองตรงนี้ เพราะฉะนั้นเป็นแค่แนวทางหรือชี้แนะหรือนำเสนอให้ท่านได้ชมกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่มีพืชสมุนไพร ชนิดไหนมั่ง นะครับ ถ่ายทำเป็นคลิปแล้วเอามาแบ่งกันชม นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ทำในรูปแบบของสมุนไพร จะเรียกอือทือหรือเรียกกระทือก็ได้นะครับ จะมีเมล็ดนะครับ เมล็ดที่ขึ้นนะครับ คือเดี๋ยวพอมีดอกแทงขึ้นมา ก็จะมีก้านขึ้นมานะครับ อันนี้ที่ท่านเห็นนี่คือดอกนะครับดอก นะครับ ดอก เนาะ ดอก แล้วก็จะมี เป็นตูมดอกตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็จะมีเมล็ดอยู่ในซอกนี้นะครับนะเมล็ดอยู่ในซอกนี้นะครับ เมล็ดจะอยู่ใน ตามซอกนี้ นะครับ อันนี้คือดอก อันนี้คือเมล็ดจะอยู่ในตามนี้นะครับ ก็เอาไปเป็นพืชสมุนไพรในการที่จะไปบด นะครับ ไปต้ม นะครับ หัวก็จะมีหัวเหมือนหัวขิงหัวข่านะครับ สามารถเอาไป คนโบราณนะครับ ถ้าใครที่ท้องแน่นท้องอืดท้องเฟ้อ นะครับ ก็จะเอาไป ตำนะครับ หรือทา แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ นะครับ อีกหลายอย่างนะครับ ผมก็พูดได้ตามที่พอจะพูดได้เนาะเพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ เข้ามาชม นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะครับ ให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับใกล้ๆเลยครับ เนาะใกล้ๆสวยๆงามๆ ปลูกมาประมาณ1 ปีครับเพิ่งจะออกดอกให้เราเห็นส่วนมากการออกดอกตรงนี้ถ้าตามที่ผมศึกษามาก็จะออกเนี่ยแหละครับมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาอยู่ในช่วง 3-4 เดือนนี้ดอกก็จะหมดแล้วครับ ครับความ สวยงาม ของพืชสมุนไพรชนิดนี้ ใช้ได้ทุกอย่างครับในสัดส่วน นะครับไม่ว่าจะเป็นใบเป็นลำต้นเป็นดอก นะครับหรือเป็นราก ที่อยู่ใต้ดิน นะครับใช้ทำยาได้ทั้งหมดนะครับแต่ละอย่างก็จะแยกไปใช้แต่ละชนิดของยาเพราะฉะนั้นก็ แบ่งปันกันชมพอที่จะมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกันเนาะ พูดเท่าที่พูดได้เพราะบางอย่างพูดมากไปก็ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าสมัยทุกวันนี้มีลิขสิทธิ์แล้วก็เดี๋ยวจะมีในกลุ่มของคนคอยโจมตีอยู่เพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับท่านใดที่เข้ามาชมหากเห็นว่ามีสาระหรือมีประโยชน์ก็สามารถที่จะแชร์แบ่งปัน ให้เพื่อนได้ชมกันได้นะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบหรือไม่ถูกใจก็เลื่อนผ่านนะครับเพื่อนๆเนาะ หรือท่านใดที่มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ